เพิ่มคลังคำศัพท์ เสริมการเรียนรู้ให้ลูกรัก โดยชุดหนังสือ My First Fun Words ช่วยปูพื้นฐานการอ่าน การจดจำคำ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีนอย่างสนุกสนาน
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ วันนี้กุ๋งกิ๋งมีคำถามคาใจค่ะ ทำไมโฟมถึงลอยน้ำได้ แต่ก้อนหินกลับจม เพื่อนๆพอรู้คำตอบไหมคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันนี้กุ๋งกิ๋งมีภารกิจสำคัญ และต้องขอแรงจากเพื่อนๆด้วยนะคะ คำถามนี้กุ๋งกิ๋งลองไปถามคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครตอบได้แบบชัดเจนเลย แบบนี้ต้องพิสูจน์กันหน่อยแล้ว ในการทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้ กุ๋งกิ๋งเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย และอยากชวนเพื่อนๆมาทำการทดลองไปพร้อมกันค่ะ เพื่อหาคำตอบว่า โฟมลอยน้ำได้เพราะอะไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเข้าห้องทดลองกันเลย จากโจทย์วันนี้เราจะมาดูกันว่า โฟมสามารถลอยน้ำได้เพราะอะไร ขั้นแรก ทดลองนำโฟมรูปทรงต่างๆมาใส่ในน้ำค่ะ สังเกตดูว่ามีโฟมแบบไหนที่จมน้ำบ้าง อืม กุ๋งกิ๋งลองดูแล้ว ก็ไม่เห็นว่ามีชิ้นไหนที่จมน้ำเลยค่ะ ทุกชิ้นลอยน้ำหมดเลย แม้ว่าเราจะลองกดให้จมลงไปในน้ำแล้ว ก็ยังลอยกลับขึ้นมาข้างบนผิวน้ำอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นเรามาลองขั้นที่สองกันต่อเลยค่ะ ลองเอาเทปพันรวมโฟมหลายๆชิ้นเข้าด้วยกัน สังเกตดูว่าโฟมจะจมน้ำไหม ขั้นที่สาม เพื่อนๆลองใช้ดินน้ำมันหลายๆขนาดมาติดกับโฟมเอาไว้ เพื่อเพิ่มน้ำหนักดูว่าโฟมจะจมน้ำหรือเปล่า โอ้โห ดูสิคะ โฟมชิ้นที่ใช้ดินน้ำมันเยอะๆทำให้จมน้ำได้แล้ว แต่โฟมที่ใช้ดินน้ำมันน้อยกว่า จมลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง หลังจากทดลองและศึกษาเพิ่มเติมอีกนิด กุ๋งกิ๋งก็รู้แล้วค่ะ กุ๋งกิ๋งจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะ ที่โฟมสามารถลอยน้ำได้ เพราะว่าโฟมผลิตขึ้นมาจากเมล็ดพลาสติกที่อัดฟองอากาศเล็กๆเข้าไปด้วยความร้อนจากไอน้ำ ทำให้ข้างในโฟมมีโพรงอากาศจำนวนมากค่ะ จึงสามารถช่วยพยุงโฟมให้ลอยอยู่บนผิวน้ำได้ แต่ถ้าหากน้ำหนักที่กดทับอยู่บนโฟมมีน้ำหนักมากกว่า ก็จะทำให้โฟมจมลงใต้น้ำได้ค่ะ มาเริ่มกันเลย ข้อหนึ่ ทำไมโฟมถึงลอยน้ำได้ ก เพราะโฟมมีโพรงอากาศอยู่ข้างใน หรือขอ เพราะโฟมใส่หินไว้ข้างใน ข้อสอง ถ้าเราวางของหนักมากๆบนโฟม โฟมจะเป็นอย่างไร ก ลอยสูงขึ้น หรือ ขอ อาจจมลงได้ ข้อสาม โฟมทำมาจากอะไร ก เม็ดพลาสติกและฟองอากาศ หรือ ขอ สำลีและสีโปสเตอร์ ข้อสี่ ข้างในโฟมมีอะไรซ่อนอยู่ ก อากาศเยอะมาก หรือ ขอ กระดาษชิ้นเล็กชิ้นน้อย ข้อห้า ถ้าเราอยากให้ของชิ้นหนึ่งลอยน้ำได้ เราควรทำอย่างไร ก ใส่อากาศไว้ข้างในให้เยอะ หรือ ขอ ทำให้ของหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกับการทดลองวันนี้ไหมคะ วันนี้กุ๋งกิ๋งรู้แล้วว่า โฟมลอยน้ำได้เพราะอะไร และหวังว่าเพื่อนๆจะได้ทั้งความรู้และความสนุกไปพร้อมกันนะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ ครั้งหน้ากุ๋งกิ๋งจะพาเพื่อนๆไปทดลองอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์พบกันสี่โมงเย็นนะคะ ถ้าอยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อ ก็แวะไปหากันได้ที่ Facebook กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กันเลย สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ